สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องเลขลาวเด็ดๆเนาะช่วงนี้แอดก็จะลงฮานอยในช่องนี้ด้วยเนาะเพราะว่าช่องใหญ่นะคะ ช่องสาวหวึงพารวย ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ พี่ๆจ๋าลงคลิปไม่ได้เนาะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ในช่องรองด้วยนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่ๆจ๋าชื่นชอบค่อยตามเนาะไม่ชอบก็สามารถผ่านได้เลยนะคะแอดจะเริ่มลงฮานอยในช่องนี้ด้วยเนาะเดี๋ยวถ้ากลับมาปกติค่อยลงเฉพาะลาวนะคะ พี่ๆอาจจะงงเนาะ เดี๋ยวแอดเอาสูตรช่องใหญ่มาลงช่องนี้ด้วยนะคะสำหรับฮานอยเนาะเดี๋ยวลาวแอดก็จะลงให้สูตรเดิมเหมือนเดิมนะคะ ทางช่องนี้นะคะ มาดูตัวเด่นในวันนี้นะคะสำหรับ สูตรเม็ดเดียวนะคะแอดลง2สูตรเนาะในฮานอยนะคะลาวก็เช่นกันนะคะลาวแอดจะลงชุดตารางเด่นเนาะแล้วก็3คู่เน้นชุดโค้งสุดท้ายนะคะสำหรับลาวพัฒนาแอดก็จะมีแนวทางเลขธูปด้วยเนาะเหมือนวันนี้แนวทางเลขธูป เข้ารัฐบาลไทยนะคะ89เนาะแอดกลับหัวไปให้นะคะ89แล้วก็มาเข้าฮานอยนะคะเฉพาะกิจ85อีกนะคะสำหรับแนวทางเลขธูปตาไข่เนาะที่แอดลงให้ไปนะคะมีใครได้ชมคลิปไหมเนาะพี่ๆจ๋าแนวทางเลขธูปแอดลุ้นได้ทั้ง นอยลาวไทยนะคะถ้ามาชนกันก็ทีเดียวจบเลยเนาะ มาดูตัวเด่นกันนะคะสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ ตัวเด่นของแอดนะคะก็จะมี0มี6แล้วก็มี4นะคะชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นเนาะอันนี้แอดเอาช่อง สูตรห้อง สาวบึ่งมาลงช่องนี้ก่อนเนาะฝากไว้ก่อนเนอะพี่ๆจ๋า ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ทั้งสองช่องด้วยเนาะ แอดจะวิ่งรูดที่0นะคะวิ่งรูดที่0ถ้าไม่ชอบ0นำ6กับ4ไปพิจารณาดูนะคะ0ก็จะมี0 0 0 1 0 2 0 3 0 4 0 5 0 6 07 08 แล้วก็ 09 นะคะ โอ้ยดูตัวหนังสือแอด ทีนี้เรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะ ว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันเนาะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะ หลายๆท่านอยู่ในช่องนี้อาจจะงงเนาะทำไมวันนี้แอดลงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมายืมช่องนี้ลงฮานอยก่อนนะคะพี่ๆจ๋า สำหรับศูนย์ที่แอดเน้นนะคะก็จะมี 00 นะคะ อันนี้รวมทั้งหมด 4 นอยนะคะพี่ๆจ๋าลุ้นได้ทั้ง 4 นอยเนาะก็คือนอยเฉพาะกิจถึง VIP เลยนะคะ ตัวเน้นของแอดก็คือ 00 02 03 04 06 แล้วก็ 07 นะคะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันเนาะก็จดไว้แคปไว้นำไปเป็นแนวทางนะคะนำไปพิจารณาดูนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกท่านที่ตามมาให้กำลังใจทางช่องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณจริงๆนะ ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ รวยๆเฮงๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ